อ่ะพี่น้อง ก้อยงัวครับ ต้มแซ่บ ยาครับ ผักรวม ส้มตำเผ็ดๆครับมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ขนมจีนนี่ ครับ อืม ซิมซิมพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายครับ อืม แซ่บ